แต่สำหรับที่นี่คือการรวมตัวกันของเหล่าพลเมืองไทย คนกล้าคืนถิ่น ในจังหวัดสระแก้วเพื่อเรียนรู้วิถีเกษตรแบบพอเพียง และพอกินพอใช้ด้วยค่ะ นายเกริกมีมุ่งกิจ เกษตรกรที่เรียกตัวเองว่าเกษตรกรสายชิวๆคือแบบสบายๆสไตล์ด็อกเตอร์ที่ผันชีวิตจากอาจารย์พิเศษในเมืองหลวง มาเป็นเกษตรกรในชนบท พร้อมกับสวมบทบาทใหม่ที่ได้ชื่อว่าพลเมืองค่ะ ติดตามกับคุณยานีไหว้ครู
ปีใหม่เนี่ยเราหยุด เรากลับมาบ้าน มาดูที่ว่าเราได้ทำอะไรได้บ้าง ใจเราอยากทำอะไร ไปหาคนที่ว่าเขาทำเป็น กลับมาเหอะ ที่บ้านน่ะไม่อดตายหรอกครับ
ด้วยความหวังตั้งใจของคุณปอปัญญากิริยา อดีตหนุ่มคนเมือง ที่ผันชีวิตศึกษาแนวคิดทฤษฎีการเกษตร จากดร.เกริกมีมุ่งกิจ เกษตรกรแกนนำคนกล้าคืนถิ่น ที่อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว โดยคุณปอตั้งใจที่จะกลับไปพัฒนาพื้นที่เกษตรบ้านเกิดของตัวเอง ที่อำเภออรัญญประเทศในอนาคตอีก 3 ปีข้างหน้า ทุกวันนี้คุณปอใช้เวลาตั้งแต่เช้าศึกษากระบวนการทำเกษตรในพื้นที่การเรียนรู้ หรือสวนวนเกษตรเขาฉกรรจ์ ตั้งแต่การทำปุ๋ยอินทรีย์ การเผาถ่านทำน้ำส้มควันไม้และอื่นๆ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณปอเล่าว่า ช่วงต้นของชีวิตเคยมีประสบการณ์ที่หลงผิดไปชั่วขณะ ครั้งนี้ได้กลับตัวกลับใจใหม่ ตั้งใจประกอบอาชีพเกษตรกร
ผมเอาหนึ่งผมได้รายได้ส่วนหนึ่งผมจะเอาไปทำที่บ้าน คือว่าผมจะอยู่กับน้าเนี่ยประมาณ3 ปี
ตัวยืน หลังจากที่เขาชำนาญเรื่องถ่าน เขาเห็นว่าปุ๋ยก็สำคัญ
แกนนำคนกล้าคืนถิ่น หรือดร.เกริกมีมุ่งกิจ ก็เสร็จรายได้จากการเรียนรู้ด้วย อาทิการทำปุ๋ยได้รายได้ตันละ 1,000 บาท โดยใน 1 วันจะสามารถทำปุ๋ยได้ 1-1 ตันครึ่ง และทำน้ำส้มควันไม้ได้รายได้ลิตรละ 20 บาท เตาโบราณเตานี้กับการเผานาน 7 วัน สามารถเผาถ่านได้ครั้งละ 50 กระสอบ และได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ 400 ลิตร ซึ่งน้ำส้มควันไม้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สารพัด ส่วนเศษกิ่งไม้ที่นำมาทำถ่าน มาจากกิ่งไม้ในสวนวนเกษตร และกิ่งไม้ข้างทางของชุมชนที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ส่วนน้ำส้มควันไม้เนี่ยใช้ในการเกษตร เป็นต้นไล่ แมลงเพี้ยรา มันมีสารจิบเบอเรลลินสูงเร่งรากบำรุงต้นใบดอก ใช้ในอุตสาหกรรมยา เครื่องประทินผิว ในโลชั่นเกือบทุกชนิดผสม wood vinegar ก็คือน้ำส้มควันไม้ ปกติคนมาเรียนรู้ต้องเสียค่าหน่วยกิตนะ แต่ตัวนี้ สอนฟรี เราให้ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยเป็นรายวันวันละ200อาทิตย์หนึ่งเราจะจ่ายหนหนึ่งทุกวันอาทิตย์เราจะจ่าย 1,400 บาทต่อคน ผลผลิตที่เขาได้มาอย่าง เผาถ่านกับน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราจะให้เป็นน้ำส้มควันไม้เป็นลิตร ลิตรละ20 บาท ถ่านไม่ต้องคิด เพราะว่าเราต้องการเผาถ่านเพื่อเน้นน้ำส้มควันไม้ ส่วนถ่านเป็นผลพลอยได้ น้ำส้มควันไม้เขาจะได้ลิตรละ20 บาท ส่วนปุ๋ยเนี่ย เขาจะได้ตันละ1,000ตันละ1,000 บาท
ขณะนี้มีกลุ่มคนเมืองที่กล้าคืนสู่ถิ่นบ้านเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเหตุผลหลักในการตัดสินใจ คือการได้กลับไปอยู่กับครอบครัว
การได้กลับมาอยู่ในชุมชนของตัวเอง แล้วก็ทำให้ได้พบปะเพื่อนฝูง ได้พบปะญาติพี่น้องนะคะ ข้อ 2 ก็คือการได้พบเจอกับภาษีสังคม ที่ลดลงนะคะ แตกต่างจากในเมือง ในถิ่นของตัวเองเนี่ยภาษีจะ เขาเรียกว่าถูกมาก ข้อที่ 3 ก็คือว่าอากาศดีนะคะ
รู้ตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะกลัวตรงนี้ค่ะ
แปลงเพาะกล้าต้นไม้ถือเป็นฐานการเรียนรู้ในท้องถิ่นที่จากบ้านเกิดไปทำงานในเมืองหลวง ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบพอเพียง พอกิน และสุขใจอยู่ที่บ้าน โดยโครงการคนกล้าคืนถิ่น ได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิต่างๆ และกองทัพบก
อาจารย์คะแล้วอย่างที่มีคนกล้าคืนถิ่นตอนนี้จำนวนหนึ่งมาอยู่กับอาจารย์มาอยู่ได้ยังไงอะคะอย่างเช่นพี่ปออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจารย์จัดสรรปันส่วนให้พี่เขาทำอะไรบ้างแล้วก็เขาจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะอาจารย์
โครงการคนกล้าคืนถิ่นมันเป็นโครงการที่กองทัพบกเป็นเจ้าภาพ มูลนิธิต่างๆเป็นเจ้ามือ เพื่อส่งเสริมให้คนที่ทำงานในเมืองหมายถึงคนชนบทนะที่
ค่ะ
ทิ้งลูกทิ้งครอบครัวให้อยู่กับปู่ย่าตายายแล้วไปทำงานในเมืองเนี่ย เมืองไม่ได้หมายความว่ากรุงเทพอย่างเดียวแต่หัวเมืองใหญ่ๆจังหวัดในตัวจังหวัดก็มี เขาขาดความอบอุ่นในครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานโดยที่ได้รับเงินเดือน แล้วใคร จุนเจือครอบครัวกลับกลายเป็นว่า ไม่มีใครได้เลยเพราะเขาเองก็ต้องได้เยอะก็จ่ายเยอะ
ค่ะ
ครอบครัวก็ได้น้อยและที่น้อยกว่านั้นคือความสุขในครอบครัวไม่มี เพราะฉะนั้นโครงการคนกล้าคืนถิ่นคือเราจะออกแบบว่า ให้คนในเมือง
ค่ะ
เราจึงไม่ประกาศประชาสัมพันธ์ทั่วไปเราเฉพาะคนที่ใช้เว็บไซต์สอนทำเกษตร แต่มาเปลี่ยนทัศนคติมาคุยกับเขาว่าเกษตรกรไทยซึ่ง จะเป็นครัวโลกเนี่ย เราเตรียมพร้อมหรือยังแล้วอาชีพเกษตรกรมันน่าที่รับการเชิดชูและยกย่องไหม
ค่ะ
เพื่อเขาคิดว่าเขาควรอาชีพที่ผมว่ามั่นคงที่สุดวันนี้คือเกษตร เพราะเป็นเกษตรเป็นอาชีพที่อิสระ
ค่ะ
คนที่ขยัน ทำได้เต็มที่ แล้วไม่มีวันจนแล้วก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
เราก็เน้นให้คนเหล่านี้กลับ เปลี่ยนทัศนคติเพื่อสักวัน หลังจากที่เปลี่ยนทัศนคติแล้วเขาจะคิดได้เอง
ค่ะ
เพราะคนทำงานในเมืองไม่ใช่ทำงานกระจอกนะครับเป็นระดับบริหารก็มีระดับวางแผนให้บริษัทให้โรงงานต่างๆก็มี
ค่ะ
ฝึกให้เขาวางแผน ชีวิตเขาเองบ้างแล้วก็วางแผนพื้นที่ที่เขามี2ไร่3ไร่10ไร่5ไร่ที่บ้านของเขาเนี่ย วางแผนให้กับตัวเองบ้างได้ไหมทำไมต้องวางแผนหรือว่าบริหารงานให้คนอื่นเขา
ค่ะ
เนี่ยที่จริงแล้วการกลับบ้านจากเมืองกลับมาบ้านเกิดเนี่ยหนึ่งเขาได้ความสุขใจ
ค่ะ
สองเขาเป็นคนขยันอยู่แล้วเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้อยู่แล้วถ้าได้ศึกษาความรู้จากในเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทั้ง ความรู้จากอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
จากอะไรมีมากมายถ้าเขาได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็มาฝึก ทำที่บ้านเขาจะ สามารถที่จะเป็นตัวอย่างและก็พัฒนาให้คนอื่นที่อยู่รอบๆข้างที่เป็นเกษตรกรดั้งเดิมที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำแบบเดิมๆมาโดยตลอดเนี่ย จะค่อยๆปรับตามเขา
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่กลับมาใหม่ๆมักจะถูก ดูถูกว่าไม่เป็นเกษตรกรคงทำไม่ได้หรอก
อืม
ก็ทำมาทั้งชีวิตยังไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
ค่ะ
ความคิดเนี่ยทำให้คนที่เข้าไปในเมืองเนี่ยไม่กล้ากลับมาเพราะกลัวกลับมาแล้วทำไม่ได้กลัวกลับมาแล้วจน
ค่ะ ค่ะ
กลัวกลับมาแล้วดูถูกเหยียดหยามว่าอาชีพกระจอก ความจริงเกษตรกรเป็นอาชีพที่น่ายกย่องมากกว่าที่จะ คือเราจะให้เขาเห็นตรงนั้น
ในพื้นที่กว่า 50 ไร่นี้เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่ดร.เกริกลงมือปลูกไว้ตั้งแต่ลาออกจากอาชีพประจำเมื่อปี 2551 และหลังจากต้นไม้โตเต็มวัยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้พลเมืองไทยแกนนำคนกล้าคืนถิ่นคนนี้ได้นำไม้นั้นมาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ไว้และกฐินเทพาที่ใช้เวลาปลูกเพียง 6 ปีก็สามารถนำไม้มาใช้สอยได้ด้วยการสร้างบ้านที่ท้ายนาไว้ให้ผู้ที่มาศึกษาทฤษฎีการเกษตรในโครงการคนกล้าคืนถิ่นได้พักอยู่อาศัยซึ่งขณะนี้กลุ่มพลเมืองไทยคนกล้าคืนถิ่นมีสมาชิกทั่วประเทศเกือบ 800 คนที่พร้อมใช้ชีวิตกลับคืนสู่ถิ่นฐานไปพัฒนาและสร้างวิถีเกษตรแบบยั่งยืนและสร้างเครือข่ายพลเมืองคนกล้าคืนถิ่นต่อไปในวิถีแบบพอกินวิถีพอเพียง